อีกคนหนึ่งก็คือประเมศสิริสวัสดิ์ส่วนชลบุรีเกาะจันแคมป์เองก็มีพายุสังน้อยนะครับธนุศาสตร์รวิโรจน์และก็ตัวเสิร์ฟเป็นรณกิจผลฉัตรครับ
ปทุมธานีได้แต้ม
แต้มแรกเป็นของปทุมดูครับประเมศสิริสวัสดิ์ยกมาให้กับกิตติพงษ์ ใจบุญ มาก็ถอยมา หนึ่งเมธสิริสวัสดิ์โยนอีกครั้งนึงครับและคราวนี้เสิร์ฟหนักมา ธนุศาสตร์เปิดได้แล้วยกมาให้ลูกนี้อ้าวเปิดได้ดีด้วยครับศิริวัฒน์สาขาประเมศยกมาให้กิตติพงษ์ ใจบุญเตะยัดใส่บล็อกครับ
ปทุมธานีได้แต้ม
บล็อกไม่อยู่ต้องชมเลยครับความเก๋าของศิริวัฒน์สาขา ยืนดักถูกที่ฮะเปิดลูกฟาดของสลับพื้นตะกร้อ รณกิจเสิร์ฟมา ศิริวัฒน์ล้นข้ามไปแล้วจังหวะนี้ต้ากิตติพงษ์ ใจบุญครับขึ้นไปเหยียบลูกนี้บอลปฏิโคนะครับ
ถือตะข่ายครับ
ฐานว่า เสิร์ฟไปไหนฮะมาที่ประเมศไม่ถึงกับแรงมากเปิดสวยแล้วยกให้ตรงนี้ยกสูงติดบล็อกนิดนึงแต่ว่ารณกิจเองก็เปิดลูก
ปทุมธานีได้แต้ม
ดูอีกครั้งหนึ่ง ลูกนี้เตะยัดใส่หลังเท้าของพายุฮะ นี่ครับ ลูกมีสะดุดเสิร์ฟ รณกิจเสิร์ฟมาศิริวัฒน์เปิดได้แล้วประเมศยกเร็วฮะโอ้โหเตะสบายเลยฮะ
ปทุมธานีได้แต้ม
ยิ่งประเมศฉลาดมากครับเล่นเร็วทันทีฮะ บล็อกตามไม่ทันนะครับพายุเนี่ยครับ จ้องไว้แล้วแต่ว่าเจอประเมศ รณกฤษเสิร์ฟไม่แรงประเมศเปิดสบายและยกให้เตะตรงนั้นแหละครับ ตรงที่บล็อกยืนรู้ว่ากิตติพงษ์เนี่ยมั่นใจในการเตะแล้วครับ
ปทุมธานี
ลูกนี้ก็โดนด้านบนของบล็อกของพายุสังนองโอกาสมาเที่ยวด้วยครับชั่วโมงนี้ไทยเที่ยวไทยครับมีโอกาสที่จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้นี่โอ้โหยิงขนาดเส้นนะ
ปทุมธานีได้แต้ม
ดูครับกิตติพงษ์ ใจบุญเตะลูกนี้ยิงไล่เส้นผ่านไปสวยฮะ พายุก็พยายามโดดเต็มที่เลยครับแต่ว่าเสิร์ฟแล้วฟาวหมด พานุเสิร์ฟมาประเมศเปิดสบาย แล้วยกสูงมาให้ลูกนี้ โอ้โหธนุสารพยายามประท้วงอ่ะ
ลูกออกครับ
โอ้โหลูกนี้ จริงๆก็ไม่ถึงกับหายเต็มๆนะเนี่ยเกือบโดนเขากดบก เสิร์ฟหนักมาประเมศเปิดพอได้แล้วบ้าแต่ว่ายกลูกนี้สวยครับ เปิดเสิร์ฟไม่ถึงก็ดีมากฮะเนี่ยครับแต่ว่าพอจังหวะยกลูกให้เนี่ยจากยากกลายเป็นง่ายเลยครับเพราะว่าลูกมันสูงซื้อเวลาให้กับทาง
ปทุมธานี
กิติพงษ์ใจต่อ17พานุเสิร์ฟหนักมากิติพงษ์ก็เปิดได้ดี ประเมศยกให้น้ำหนักดีฮะพอดีคำเป๊ะปากเลยครับชงลูกนี้
ธานี
รสชาติพอดีพอดี เนี่ยดูทะเลมานิดนึงก่อนโอ้หยอดสวยล้นข้ามมาอ้าวแม่ศิริวัฒน์เปิดตรงนี้ไม่ถึงก็ดีแล้วกิติพงษ์ใจบุญแก้ไขได้ครับ
ปทุมธานีได้
ทำส้มหล่นทั้งเข่งซะแล้วครับศิริวัฒน์สาขา ยังดีครับที่ประเมศก็ยังก้าวไม่เท่าฮะ19-9 ปั่นยอยอีกทีหนึ่งพายุคราวนี้เปิดสวยธนุสันอ้าวยกล้นมาอีกครับประเมศยกมาให้กิติพงษ์เตะฉลับบล็อกธนุศาสตร์ยังได้อีกทีหนึ่งแต่ว่าผู้ตัดสิน
เสียครับ ถูกแขนครับ
ขานว่าโดนแขนของพายุอีกครั้งนึงฮะ อ๋อโดนจริงฮะจังหวะพอย แต้มเดียวเกมปั่นหยอดไปแล้วพายุเปิดลูกนี้ไม่ถึงก็ดีมาก แก้ไขมาอ่ะศิริวัฒน์ยังดักถูกด้วยโอ้โหแล้วหน้าลูกน่าจะโดนจุดสำคัญแหละ
ปทุมธานีได้แต้ม 21-9 เกม
พานุเสิร์ฟมา ศิริวัฒน์เปิดไม่ถึงก็ดีเท่าไหร่ปรเมศยังไล่เอากลับมาได้เนี่ยครับกิติพงษ์ใจบุญตัวสอดใต้ลูกเตะเนี่ยเตะหนักจริงๆฮะ
ปทุมธานี
โอ้แล้วเตะสูงกว่าบล็อกเยอะเลยครับเนี่ยครับเตะข้าม6-3พานุเสิร์ฟศิริวัฒน์เปิดพอไหวอยู่ปรเมศยกมาให้แล้วขึ้นเร็วฮะ กิติพงษ์ขึ้นนะ ขึ้นมาแล้วสะบัดข้อเท้าเร็วมากนะฮะ เลยทำให้ความเร็วของลูกมันก็แรงด้วย พานุเสิร์ฟมาประเมศเปิดดีมากๆมายกมามุมตีบเหลือเกินแต่ว่ากิติพงษ์ ดูอีกครั้งฮะ พื้นที่มีนิดเดียวนะแต่กิติพงษ์ใจบุญกล้ามากครับ กล้าเตะมุมตรงเลยฮะ เสิร์ฟพลิกมา อ่ะยังได้เล่นอยู่แต่ปรเมศครับเปิดได้แล้วกิตติพงษ์เตะลูกนี้โป้โหหนีบล็อกสุดๆดูใหม่ครั้งนี้เล่นมุมฉีกยิงเข้าหาตัวธนุศาสตร์รวิโรจน์ครับ โอ้โหวันนี้ครบต้องหนีให้ออกนะครับพานุเปิดมาเสิร์ฟมาศิริวัฒน์เปิดได้แล้วกิตติพงษ์เตะ ยัดใส่บล็อก
ปทุมธา
ติดเนี่ยน่าใจหายแต่ดีครับ ที่กิตติพงษ์เองก็ใส่หนักครับดูครั้งนี้ก็ใส่เต็มวงทุกครั้งนะ9-7พานุเสิร์ฟศิริวัฒน์เปิดไม่ดีครับยังเอากลับมาได้แล้วกิติพงษ์เตะลูกครั้งนึงครับศิริวัฒน์สาขายังตามไล่ลูกมาแล้วก็ยกมาให้กับกิติพงษ์ใจบุญเล่น ก็เหมือนยกลูกนะ อย่าเพิ่งให้เขาตามมาโอ้โหแล้วศิริวัฒน์เปิดดีด้วยฮะ ปรเมศยกมาให้เตะยัดใส่บล็อกอีกแล้วครับคือเตะแบบไม่กลัวบล็อกฮะ ใส่หนักๆแบบนี้บล็อกได้บล็อกไป ถ้ากดจมก็ยอม โอกาสชนะรวดนะฮะ ศิริวัฒน์สาขาเสิร์ฟมาแล้ว พายุแก้ไขมาศิริวัฒน์เปิดไม่ถึงก็ดีแต่ปรเมศยกลูกนี้มาให้อ้าวแม่ ดูอีกครั้งหนึ่งครับกิติพงศ์ จากเกือบวงกลมเสิร์ฟนะครับ ตามไปตัวสอดใต้10-11 พานุเสิร์ฟมาศิริวัฒน์เปิดดีมากปรเมศยกโอ้น้ำหนักขาดครับ อันนี้ขาดอื้อเลย เดี๋ยวดูฮะวิ่ง 4-9 เลยครับ ไปตัวสอด เปิดมาพานุเปิดพอได้อยู่ พานุศาสตร์ยกมาให้ตรงนี้กิติพงศ์บล็อกได้แล้วปรเมศยกมาให้หน้าเน็ตเรียบร้อยเลยให้นะต้องให้เครดิตกับกิติพงษ์ใจบุญเลยครับ บล็อกอยู่แล้วที่สำคัญคือปรเมศตามมายกลูก รณกิจเสิร์ฟศิริวัฒน์เปิดแล้วยกลูกให้กิติพงษ์เตะคราวนี้โดนบล็อกจมฮะ ตลอดนะเด้งออกตลอดคราวนี้อาจจะเตะสบายไปนิดหนึ่ง โอ้โดนหลังเท้าของพายุสาวน้อยเต็มๆเลยฮะ ที่3ติดต่อก็ได้หรือเปล่าเสิร์ฟมากิติพงศ์เปิดไม่ถึงก็ดีมากแต่ปรเมศยกตรงนี้มาให้นี่ครับตรงนี้ เนี่ยแหละครับ ลูกลอยมาใกล้ตาข่ายแล้วเลือกเตะจังหวะสูงนะครับเกี่ยวไปให้มันโดนบล็อก เกิดขึ้นได้ปรเมศเปิดไม่ถึงจะดีเท่าไหร่มาแต่ว่ามุมนี้ดีครับ กิติพงษ์ใจบุญสามารถที่จะ เตะมุมตรงได้สบายครับ เพราะว่าไม่มีใครอยู่